สวัสดีค่ะ PLOYPHODEE ค่ะ วันนี้ก็มีไก่อบนะคะ ก็จะมาตักใส่จานค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน Hello everyone. สวัสดีค่ะคุณแนน สวัสดีค่ะคุณแนน ข้าวเหนียวสุกพอดี ยกมาเลยค่ะ ยกมาเลย ยกมาค่ะ ยกมาทานด้วยกัน ก็เป็นไก่อบธรรมดาค่ะ ใส่ในเตาอบแล้วก็อบค่ะ ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศค่ะ หมักด้วยเครื่องเทศ หมักด้วยเครื่องเทศนะคะ แล้วก็นำไปอบค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแนน ส้มตำยังไม่ได้ทำค่ะ ยังไม่ได้ทำ ก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกเม็ด คล้ายๆ น้ำส้มตำค่ะ เป็นน้ำจิ้มพริกเม็ดค่ะ เพราะว่ามันมีปัญหากับมือกับกระต่าย เพราะมันเวลาไปจับกระต่ายแล้วเขาเผ็ดไง เวลาเราไปจับน้องเขาเนาะ เขาเผ็ดแล้วเขาจะไม่สบายค่ะ ถ้ามือเราเผ็ดเราไปจับน้องกระต่ายแล้วเขาจะท้องเสีย เขาเผ็ดไง เขาเผ็ดไอ้ผิวขนเขานะคะ ก็เลยใช้กินแบบพริกเม็ดเอาค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะคุณแนน ก็จะมาดูจะตัดได้ไหม เป็นไก่ค่ะ น้องเปเปโน่มีกะปิค่ะ มีกะปิอยู่ที่กรงข้างนอกค่ะ เอากะปิไปฝากน้องเปเปโน่ไว้ข้างนอกนู่นค่ะ ไปฝากไว้ที่กรงกระต่าย มีกะปิค่ะ มีกะปิ นี่คือไก่อบค่ะ อันนี้คือไก่อบธรรมดาเลยค่ะ หมักเครื่องแล้วก็นำไปอบค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณโรโร คุณโรโรคงไม่ชอบ ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็ขออภัยค่ะ ใครไม่ทานเนื้อก็ขออภัยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ไม่ต้องเข้ามาดู เลื่อนผ่านเลยค่ะ ไม่ต้องเข้ามาดู ถ้าท่านใดที่ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วรู้สึกว่ามันเป็นการทรมานสัตว์ก็ต้องขออภัยแล้วก็กรุณาเลื่อนผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องเข้ามา เพราะว่าความหิว ความจนมันทรมานนะคะ มันทำให้คนทรมานค่ะ มันเป็นอาหารค่ะ เราอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือโครงมันค่ะ อันนี้คือโครง ฝั่งโน้นคือไก่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ไก่ ไก่อบค่ะ ไก่อบ ไก่อบก็นำไปหมักค่ะ ถ้าอยากให้หนังกรอบๆ ก็ต้มนิดนึง ต้มน้ำเดือดๆ เราก็นำไปจุ่มค่ะ นำไก่ไปจุ่มในน้ำร้อนประมาณ 5 นาทีค่ะ แล้วก็ยกออก ทีนี้พอมันสะเด็ดน้ำ เราก็นำมาปรุงกับเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงที่เรามีมันจะทำให้หนังกรอบค่ะ เวลาเราเอาไปอบมันจะทำให้ส่วนหนังของไก่จะกรอบมากค่ะ อันนี้คือไก่อบค่ะ ไก่อบ ถ้าอยากให้หนังกรอบมากเราก็ต้มน้ำร้อน พอน้ำร้อนเราก็เอาไก่ลงไปจุ่มสัก 5 นาทีค่ะ ทีนี้ก็ให้มันสะเด็ดน้ำ เราก็ค่อยนำมาคลุกกับเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงที่เราปรุงข้างนอกเนี่ยค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วค่อยนำไปอบค่ะ อบในเตาอบค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ อันนี้คือไก่อบค่ะ ไก่อบธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนมา 10 นาทีแล้วขออนุญาตลงก่อนค่ะ อันนี้คือไก่อบนะคะ เราก็หมักเครื่องปรุงค่ะ ที่เราชอบทั่วไปเลย ถ้ามีเครื่องปรุงแบบไหนเราชอบแบบไหนเราก็หมักแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผงปลาปาปริก้าเนาะ ปาปริก้าที่ว่า พริก แดงๆนะคะ ที่มันไม่เผ็ดนะคะ ใส่ให้มันมีสีสันด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตลงก่อนค่ะ มาแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณคุณแนนซี่ คุณ คลาวเดีย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณแม่ทวด ขอบคุณคุณสุพาน ขอบคุณเจ๊หมวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ